ทรงกลมกลวงทำด้วยวัสดุชนิดหนึ่ง มีรัศมีภายนอก สิบเซนติเมตร และรัศมีภายใน ห้าเซนติเมตร นำไปลอยในน้ำซึ่งมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าทรงกลมจมไปครึ่งหนึ่ง จงหาความหนาแน่นของวัสดุดังกล่าว เรามาวาดภาพกันก่อนเลย น้ำนี่นะ แล้วคราวนี้ก็ นี่ครูวาดอันนี้นะครับ เป็นแก้วน้ำ เขาบอกว่าจมมาครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มีแรงแน่นอนต้องมีแรงลอยตัวนะ ซึ่งจะเท่ากับน้ำหนัก เป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าอยู่ในภาวะสมดุล คราวนี้เรามาดูกันต่อ เราจะบอกเราจะเห็นได้ว่า เราเห็นอะไรล่ะ ถ้าเรามองจากมุมมองของสายตาคนปกตินะ เราจะเห็นว่าจะเป็นทรงกลมแบบนี้ เพราะว่าตาเราไม่ใช่ตาของเอ็กซเรย์แบบพวกมนุษย์ มนุษย์อะไรล่ะ ซูเปอร์แมนเนาะ เราก็จะเห็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นปริมาณของน้ำที่ถูกแทนที่ ส่วนเนื้อสารที่เป็นสีฟ้านะ จะเป็นปริมาณของวัสดุทั้งหมดนะ ต่อมาครับ เราก็มาเขียนเป็นสมการ แรงลอยตัวเท่ากับน้ำหนัก แรงลอยตัวจะมีสมการว่า โร คือตัวนี้เป็นความหนาแน่นของน้ำ คูณค่า G คูณ V V น้ำนะ หมายความว่าเป็นน้ำที่ถูกแทนที่ เขียนให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาครับ M เราเปลี่ยนใหม่ครับ เป็น rho V rho ตัวนี้ก็เป็น rho ของวัสดุ ก็คือโจทย์เขาถามไง ความหนาแน่นของวัสดุมีค่าเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้แหละ ต่อมาครับ คูณกับ V V คือปริมาตรของวัสดุทั้งหมด คูณกับค่า G ค่า G ตัดกันไปนะ แล้วต่อมาครับ ความหนาแน่นของน้ำถ้าเขาไม่บอกมา เราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะ ว่าความหนาแน่นของน้ำมีค่าในหน่วย เอส ไอ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็เขียน เขียนเข้าไป อย่างนี้ ต่อมา V จะเป็นยังไงครับ V เนี่ย สังเกตดูว่าเป็นครึ่งหนึ่งของทรงกลม เห็นไหม เพราะนั้นก็เป็นครึ่งหนึ่งก็เศษหนึ่งสองสิ สี่ส่วนสาม พาย R อ่า R อะไร R สอง ใช่ไหม ก็คือรัศมีนะครับ จนไปถึงวงนอกนะ แล้วก็ยกกำลังสาม นี่คือปริมาตรของทรงกลมนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นครึ่งหนึ่งของปริมาตรทรงกลม ต่อมาครับ ความหนาแน่นของวัสดุก็เขียนเป็นโร V เอาไว้นะ ต่อมา ปริมาตรของวัสดุนะ ก็คือ เราคิดว่าเป็นทรงกลมตันนะตอนแรกแล้วก็ลบส่วนที่กลวงๆออกนะอธิบายไว้อย่างนี้นะ จะเข้าใจก็คงจะดีนะ ต่อมา สี่ส่วนสาม พาย อาร์ สองกำลังสาม ลบด้วย สี่ส่วนสาม พาย อาร์ หนึ่งกำลังสาม สังเกตได้เลยว่า สี่ส่วนสาม พายเนี่ยเป็นตัวร่วมก็ตัดออกไป หลังจากนั้นก็แทนค่าตัวเลขให้ดูกันนิดหนึ่งนะ ก็ตรงนี้ หนึ่งพัน หารด้วยสองก็เหลือห้าร้อยสิ ปุ๊บ แล้วก็คูณกับ อาร์ สอง ก็เป็น สิบคูณสิบกำลัง ลบสอง แล้วก็ยกกำลังสาม แล้วก็โล v นะเท่ากับโล v คูณกับอะไร ตัวนี้เป็น สิบคูณสิบกำลัง ลบสองแล้วก็ ยกกำลังสาม ลบด้วยห้า คูณสิบกำลังลบสองแล้วก็ ยกกำลังสามอย่างนี้ ก็ไม่คิดเลขให้ดูนะ จะ เฉลยให้ดูเลยว่าห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับข้อนี้ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งหัวใจที่เป็นสิ่งสำคัญนะเราต้องรู้ว่า วัตถุนี้อยู่ในภาวะสมดุลมีแรงขึ้นก็คือ แรงลอยตัวแรงลนก็ก็คือน้ำหนัก ก็สามารถมาเขียนเป็นสมการได้ แล้วอย่างหนึ่งเราก็ต้องทราบว่า เวลาที่เราทดลองจริงๆนะฮะ มันก็จะมี การลอยตัวแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่าเราทำการทดลองอย่างอื่นนะ อย่างเช่นเราเอารองเท้ามาอันหนึ่ง มาลอยในน้ำ ลักษณะนี้ครับ บอกได้เลยว่านักเรียนไทยทั้งประเทศนะครับคงจะงงนะฮะทำไม่ได้เพราะว่าถ้ารูปทรงที่แปลกๆไม่ใช่รูปทรงเรขาคณิตแบบพื้นฐานอย่างที่ข้อนี้เขาพูดถึง เราก็ต้องใช้วิธีการทดลองจริงหรือไม่เราก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ชั้นสูงหรือไม่ก็ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ในการคำนวณนะ ถึงจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามนึกถึงเรื่องการทดลองจริงๆด้วยครับเวลาที่ทำการทดลองจะได้เก่งเก่งแล้วก็เอาความรู้ฟิสิกส์ไปใช้ไม่ใช่ใช้ทำข้อสอบอย่างเดียวนะเราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ